กลับมา The People Show ในช่วงนี้ท่านผู้ชมฮะคนที่ชอบเดินสายทำบุญนะเออจริงๆเนี่ยสายมูเอาแบบว่าในโลกโซเชียลหรือว่ากลุ่มวัยกลางคนวัยรุ่นขึ้นมาหน่อยที่เดี๋ยวนี้มูกันเยอะๆนะเออจริงๆไปร่วมงานกฐินก็ได้นะ
ค่ะ อืม ได้นะ
มันมันคือคอนเซปต์เดียวกันน่ะ
เขาเรียกบุญใหญ่เลยนะคุณเป้
ถูกเพียงแต่ว่าพอพูดถึงกฐินเรามักจะนึกถึงแบบว่าอ๋อรุ่นพ่อรุ่นแม่
ค่ะ นึกถึงซองกฐินดีกว่า
เอ
มาปุ๊บเอาใส่ซองงี้
อ ใช่แต่แบบถ้าคนเมืองวัยรุ่นนี่โอ้จะทำบุญต้องแบบมูมูมันถึงดูกิ๊บเก
ค่ะ มูมู ต้องไป๋ไหว้ ต้องมีพวงมาลัยดอกไม้ธูปเทีย่น
เออ ใช ไปไปกฐินมันดูรู้สึกว่าเป็นเป็นอีกรุ่นหนึ่งอ่ะ
แต่จริงๆกฐินนี่เขาสนุกนะเขามีอะไรให้เราแบบตื่นตาตื่นใจในงานนะ
ถูก ใช่
ตั้งแต่มีการโปรยเหรียญโปรยทานอ่ะมีพิธีการสวดมนต์ที่จะแบบเขาเรียกอะไรนะบทกลานกฐินหรืออะไรอย่างเงี้ย
เนอะ เออ
ซึ่งซึ่งมีเยอะนะคะ
นี่แสดงว่าเคยไปเอ
อ่าบางบางที่เขาก็มีกวนข้าวมธุปายาสอ่าหรือเขามีอีกแบบหนึ่งที่เรียกว่าอะไรนะคุณเป้คุณรู้จักไหมจุลกฐิน
นี่ เหรอเหรอ
ที่เขาจะตื่นตั้งแต่ตีสามเลยนะ เพื่อมาเก็บฝ้าย
โอ้โห
มาปั่นให้เป็นเส้น มาทอให้เป็นผ้า มาย้อม แล้วทั้งหมดเนี้ยเสร็จในวันเดียวเพื่อจะถวายพระอย่างเงี้ย
นี่ โอ้โหเรื่องนี้นี่คุยถูกคนจริงๆนี่โอ้โหไม่น่าเชื่อเลยคุณโอ
เออเขามีกิจกรรมเยอะแยะมากมายเลยนะ ฮะ อ่ะไปไปเคยไป
อย่างนี้คุณคุณต้องไปกับแม่นัท
ใช่ไหม
แม่นัทผู้จัดรายการ The People Show ของเราท่านผู้ชม
สายบุญสุดๆ แม่นัดของเรานี่เรื่องบุญเรื่องกุศลขอให้บอก
ทั้งปี
ค่ะ
และยิ่งช่วงเนี้ยหน้ากฐินไม่พลาดอยู่แล้วหลายวัดเลยฮะจากสัปดาห์ที่แล้วท่านผู้ชมฮะมาจนถึงสัปดาห์นี้ก็ยังคงเอาบุญมาฝากแฟนรายการ
ใช่ค่ะ ค่ะ
The People Show นะฮะคือถ้าย้อนกลับไป ห้า พฤศจิกายนที่ผ่านมานะนี่วัดนี้ที่ชัยภูมิวัดวีระวงศารามแม่เสียดายคุณโอไม่ได้ไปด้วย
อ่ะนะ
แม่
ติดงานติดงาน
เออรอบหน้า
เดี๋ยวคุณเป้ด้วย
แม่นัท เออแม่นัทชวนพี่โอไปเลย
ชวนคุณเป้ไปด้วย
ไปเลยเดี๋ยวพาลูกสาวไปด้วย
อ่ะป่ะ
นี่พระอาจารย์คันชิตอกินจโนพระวิปัสสนาจารย์งานกฐินปีนี้พระอาจารย์ท่านจัดแบบเรียบง่ายเลยนะฮะก็ได้รูปแบบมาจากที่ภูฏานล่ะลักษณะธงทิวประดับสวยงามแบบทิเบตนะครับคือต้องบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยพระอาจารย์คันชิตท่านได้รับนิมนต์หรือว่าได้รับเชิญจากสำนักพระราชวังภูฏานนะครับไปช่วยบรรยายไปดูโครงการเนี่ยคือท่านทำโครงการช่วยเหลือผู้ป่วยระยะสุดท้ายของชีวิตคือจะให้ยังไงให้แบบญาติทำใจได้
ค่ะ
ตัวผู้ป่วยเองเข้าใจชีวิตทำใจได้แล้วสุดท้ายคือจากไปอย่างสงบนี่คือวัตถุประสงค์ที่พระอาจารย์ท่านทำมาหลายปีละ
อืม เพราะจริงๆการจากไปอย่างสงบเนี่ยวาระสุดท้ายเนี่ยถือว่าสำคัญมากนะคะ
ใช่ใช่ถูก
ค่ะ
แล้วก็คือท่านทำมานานอะ
ค่ะ
หลายประเทศเขาก็อ้าวรู้ว่าท่านมีโครงการนี้ก็เลยเชิญไปภูฏานก็เป็นหนึ่งในประเทศที่เชิญพระอาจารย์ท่านไปด้วยนะฮะเราประทับใจ นะแล้วแล้วผลตอบรับอ่ะค่อนข้างดีมากนะครับท่านผู้ชมฮะในงานกฐินปีนี้กลับมาที่งานกฐินพระอาจารย์คันชิตท่านทำรูปหล่อเหมือนของครูบาอาจารย์ท่านด้วยนะครับคือหลวงพ่อคำเขียนและหลวงพ่อเทียน ท่านสอนสมาธิเคลื่อนไหวรู้กายรู้จิตมีสติกลับมารู้สึกตัวสามารถไปกราบไหว้บูชาระลึกถึงครูบาอาจารย์ได้นะครับท่านผู้ชมฮะ ทางด้านเจ้าภาพเนี่ยนะฮะก็จะมีบริษัทเยาวราชมังกรทองเอ็มโกจำกัดมาเป็นเจ้าภาพปีนี้นะครับแล้วก็บอกว่ามีดารามาร่วมงานคุณน้ำฝนกุลณัฐเนาะแล้วก็คณะสายบุญคุณธัญญาธัญเรศเอกตระกูลนะแล้วก็นักแสดงจากภาพยนตร์มาแรงนะฮะธี่หยดนี่
ค่ะ
ก็มาร่วมแรงร่วมใจกันนะครับแล้วก็บุญกฐินปีนี้ครับพระอาจารย์คันชิตนะฮะก็จะนำไปใช้ในโครงการที่ท่านทำอยู่นี่แหละอย่างเช่นโครงการพระปันสุขคือแจกอาหารให้กับชาวบ้านมีโครงการอารยเกษตรนะฮะมีโครงการเยียวยาดูแลผู้ป่วยระยะสุดท้ายนะครับการช่วยเหลือน้องอิ่มท้องก่อนเข้าเรียนตอนเช้าเนาะ เออคือคนไม่มีเนาะบางทีเช้าเช้าก็ ข้ามไปแล้วกันมื้อเช้า
อะ
เออแล้วอันนี้ก็เอาไปช่วยน้องๆด้วยนะครับ
แต่สำคัญนะ สำหรับเด็ก ๆ นี่สำคัญมากเลยนะคะ มื้อเช้าเนี่ยค่ะ
ใช่ไม่งั้นเรียนไม่รู้เรื่องนะ
ค่ะ อา
เช้าเช้าอ่ะกลางคืนไม่ได้กินอะไรเลยอ่ะ
ใช่
เนาะเราเช้าเช้าต้องไปเรียนหนังสือใช้สมองอีกเนาะก็ต้องอันเนี้ยเอาก็เป็นโครงการไปแจกเขาด้วยนะครับก็อนุโมทนาสาธุด้วยนะครับยังมีปัจจุบันที่ท่านทำโครงการด้วยใช่ไหมคุณโอฮะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
พระอาจารย์คันชิตนะฮะท่านก็สอนอยู่ที่ยุวพุทธิกสมาคมหลายสาขานะครับมูลนิธิว่องวานิสมุทรปราการนี่ก็มีแล้วก็ที่มูลนิธิโรจนธรรมที่สุขุมวิทนะครับก็เรียกว่าลูกศิษย์ลูกหานี่มากมายเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ที่มาสนใจเรื่องการกลับมารู้สึกตัวน้าแอดคาราบาวนี่ท่านเป็นลูกศิษย์ด้วยนะน้าแอดเป็นลูกศิษย์ด้วยนะ
อืม อืม ค่ะ
น้าแอดเนี่ยหลายท่านยังไม่รู้นะท่านผู้ชมยังไม่ทราบแกทำเพจธรรมะด้วยนะ
ธรรมะ
ธรรมะจูงควาย
นี
ก็มาจากโลโก้ของน้าแอดอะคาราบาวนะฮะก็หมายถึงควายอยู่แล้วเนาะท่านผู้ชมเนาะแล้วน้าแอดเนี่ยเอาจริงเอาจังนะครับแกทำทุกที่ทั้งเวลาว่างเวลาทำงานนั่งเครื่องบินแกก็ทำนะเล่นดนตรีแกก็ทำนะะเพราะฉะนั้นลองเข้าไปดูก็ได้ธรรมะจูงควายนะครับท่านผู้ชมฮะแกก็จะ
่ อาค่ะ ค่ะ ค่ะ
มีข้อคิดดีๆมีเนาะการโพสต์มีแคปชั่นที่ดีๆเนี่ยนะฮะท่านผู้ชมฮะเออนี่
อืม
เอาภาพนี้มาให้ได้ดูกันนะครับ
ค่ะ
วัดวีระวงศารามที่ชัยภูมิครับท่านผู้ชมฮะ
ค่ะ
เออเทศกาลกฐินในช่วงนี้เนาะ
ค่ะ
โอ้แล้วก็ยังมีอีกเนาะพี่โอ
อืม ไปต่อกันที่หนองคายบ้างคุณเป้
โอ้โห
วัดพระธาตุบุใช่ไหมคะ
ใช่
ค่ะ
นี่แม่นัทก็ไปใช่ไหมฮะเออแม่นัทเดินสายไปงี้ชัยภูมิต่อปั๊บแม่นัทเดินสาย
อืม
มาหนองคาย
ค่ะ ใช่
ตรงเนี้ยวัดพระธาตุบุหรือว่าพระธาตุโพนจิกเวียนโง
ค่ะ
มีท่านอาจารย์ปราโมทนาคอนทัพมาเป็นประธานแทนท่านชายวัชเรศหรือท่านอ้นนะครับ
ค่ะ
ทอดทอดกฐินครั้งนี้ได้ปัจจัยในการบูรณะพระธาตุโดยกรมศิลปากรอนุมัติเรื่องการบูรณะแล้วนะครับท่านผู้ชมฮะเพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลว่าจะผิดหลักอะไรยังไงหรือเปล่า
ค่ะ อ่ะ เห็นว่ายื่นเรื่องกันไปนานมากแล้วอา
ใช่ใช่ใช่นะฮะ
ค่ะ
ก็การจัดงานครั้งนี้เนี่ยสืบเนื่องมาจากแม่นัทผู้จัดรายการ The People Show นะครับยกกองไปสัมภาษณ์หลวงพ่อพระครูประทีปเจ้าวาดนะครับ
ค่ะ
แม่นัทก็เลยโอ้โหศรัทธาเลื่อมใสเลยนะครับทำให้มีผู้ศรัทธาในบุญใหญ่คือคุณสุริโยพานุรักษ์คุณพันกมลสัสิพานุนะฮะรวมถึงคุณแม่นัทแล้วก็ชาวบ้านด้วยนะฮะชาวเทศบาลนะฮะแล้วก็คนในพื้นที่เนี่ยร่วมแรงร่วมใจจัดงานนี้ขึ้นมาคืนสมโภชองค์กฐินก็มีการสวดมนต์จุดพระประทีปรอบพระเจดีย์อย่างสวยงามด้วยประทีปนับหลายร้อยดวงสว่างไสวมาจากจังหวัดสกลนครนะครับมีครูบากรนะฮะพระอาวุธปัญโยจากสำนักปฏิบัติธรรมทุ่งโพธิไพศาลครับท่านผู้ชมฮะจากจังหวัดสกลนครมาร่วมจุดประทีปถวายแล้วก็ร่วมปัจจัยกฐินด้วยนะครับพระอาจารย์สุพจน์สุวัจโจจากวัดป่าโคกกลางนะอำเภอเต่างอยจังหวัดสกลนครนะครับนำสมุนไพรมาต้มแจกตลอดงานด้วยครับท่านผู้ชมฮะ
ค่ะ ค่ะ อืม อืม ค่ะ
นอกจากนี้เนี่ยเจ้าภาพแจกข้าวสารด้วย
นอกจากนี้ค่ะ ใช่ ก็แจกให้กับผู้ที่มาร่วมงานนะคะ ก็ยังไงก็เราสองคนนะคะ
อืมอืมอืม
ขออนุโมทนานะคะ แล้วก็เอาบุญมาฝากคุณผู้ชมทุกท่านด้วยค่ะ
เออ